ช่วงนี้ติดตามทันโลกกับ Thai PBS World ค่ะ คุณผู้ชมคะขณะนี้สถานการณ์โควิด -19 ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมหลายๆ ภาคส่วนนะคะ และที่โดนกระทบอย่างจังก็คืออุตสาหกรรมการบิน เพราะว่าสายการบินในระดับนานาชาติไม่สามารถที่จะให้บริการได้อย่างเต็มที่ นักท่องเที่ยวก็เดินทางไปมาหากันไม่ได้นะคะ อย่างการบินไทยเองขณะนี้ก็กำลังประสบปัญหาทั้งเรื่องของการเร่งฟื้นฟูกิจการแล้วเมื่อมาเจอโควิด -19 ก็เป็นเสมือนคล้ายๆกับวิกฤตที่กำลังซ้ำซ้อน และกำลังทำให้องค์กรต้องเผชิญปัญหาอย่างหนัก ทางพนักงานส่วนใหญ่นะคะ ทั้งกัปตันนักบิน พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ขณะนี้ที่ผ่านมาก็ต้องเร่งปรับตัว แต่จะมีทิศทางที่จะเดินหน้ากันอย่างไรภายใต้วิกฤตอุตสาหกรรมการบินนะคะ วันนี้ทันโลกกับ Thai PBS World ดิฉันเชิญกัปตันสนองมิ่งเจริญ นายกสมาคมนักบินไทย มาพูดคุยเรื่องของการร่วมกันหาทางออกค่ะ สวัสดีค่ะ กัปตันสนองคะ
สวัสดีครับคุณณัฐาครับ
เป็นนักบินที่ไม่ได้บินมากี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ผมบินเนี่ยเดือนกุมภา7 เดือนนะฮะที่ไม่ได้บินเครื่องจริงนะฮะ
คือไม่ได้บินเครื่องจริง แต่ว่าก็ยังต้องไปเข้าซิมไปเข้าห้องจำลองการบินอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่า ในห้องนักบินเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ได้บินนานๆเนี่ยมันก็เกิดความหลงลืมนะครับนั้นมันจะมีกฎระเบียบเรื่องของการที่เราจะต้องเข้าไปฝึกบิน
ค่ะ
นะครับอย่างบริษัทเนี่ยเขาจะจัดเครื่องฝึกบินจำลองให้ เราก็ไปทำตามขั้นตอนฮะก็ไปฝึกบินทำการลงสนามนี้ฮะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นักบินด้วยกันเองเนี่ยคุยกันยังไงคะได้มาถกกันไหมว่าอุ้ยแล้วอนาคตของพวกเราจะเป็นยังไงเพราะว่าชะงักไปเลยเพราะว่าโควิด -19 เนี่ยค่ะ
ครับในส่วนนักบินเนี่ยเรามีสมาคมนักบินไทยนะฮะที่มีสมาชิกอยู่หลายสายการบินก็มีสมาชิกอยู่ประมาณ 1,300 คนนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ปัญหาที่นักบินประสบก็คือการสูญเสียรายได้เพราะว่าเนื่องจากไม่มีเที่ยวบินอันนี้ทุกคนก็เข้าใจสายบิน
ทั้งวงการเลยนะคะ
ใช่ครับสายบินต่างๆก็จะต้องลดค่าตอบแทนลงนะครับบางส่วนเนี่ย เนื่องจากตอนนี้มีบางสายการบินที่ปิดกิจการแต่ที่เราจะตามข่าวอย่างเช่นนกสกู๊ตเนี่ยฮะ ก็จะมีนักบินที่ถูกเลิกจ้างรวมถึงพนักงานอื่นนะครับประมาณ400กว่าคนก็ ต้องตกงานไป แล้วก็ยังมีสายการบินอย่างเช่นการบินไทยนกแอร์ที่เข้าสู่ขั้นตอนการฟื้นฟูกิจการผ่านศาลล้มละลายนะ
ค่ะก็เป็นวิกฤตซ้ำซ้อนที่กำลังเกิดขึ้นสำหรับการบินไทยนะคะแล้วคนที่ถูกกระทบนี่ก็ไม่ใช่เฉพาะกัปตันพนักงานต้อนรับแอร์โฮสเตสนี่ก็ถูกกระทบอย่างหนักเช่นเดียวกันนะคะได้มาระดมสมองคุยกันยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ คือทางลูกเรือเนี่ยเขาจะมีสมาคมลูกเรือเหมือนกัน สมาคมนักบินเราก็ตั้งมาสัก35 ปีนะครับอันนี้เราก็คุยกันนายกสมาคมลูกเรือผมก็คุยกับท่านอยู่บ่อยๆนะครับเพื่อเนื่องจากกลุ่มนักบินลูกเรือเนี่ยได้รับผลกระทบมากเนื่องจากเวลาเขาจ่ายค่าตอบแทนเนี่ยส่วนหนึ่งจะจ่ายเป็นเบี้ยเลี้ยงที่เราออกไปบิน เพราะฉะนั้นเมื่อเรา หยุดทำการบินเป็น per diem
per diem นะคะที่เรียกว่า per diem ค่ะ
พอเมื่อไม่ได้บินเนี่ยลูกเรือเนี่ยซึ่งอัตราเงินเดือนเขาไม่ได้สูงมากเนี่ยเขาได้รับผลกระทบมากครับ ถ้าเทียบกับรายได้ทั้งหมดเนี่ยบางคน รายได้หายไป 70-80%
ค่ะนอกจากจะมารับฟังพูดคุยกันแล้วเนี่ยปลอบใจกันเองยังไงบ้างคะหรือว่าช่วยกันหาทางออกยังไงบ้าง
ก็จริงๆช่วงนี้หลายๆคนก็เป็นจิตอาสานะฮะ ในหลายๆสายการบินอย่างไทยแอร์เอเชียเขาก็มีเรื่องการทำกาแฟการบินไทยก็มีทำปาท่องโก๋มี ที่ต้องติดต่อกับเจ้าหนี้อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีว่าตอนนี้กลุ่มนักบินลูกเรือที่ยังไม่ได้ขึ้นบินเนี่ย แล้วพวกนี้ก็จะมีทักษะเรื่องการประสานงานอะไรได้ดีก็จะมาช่วยงานบริษัทในด้านอื่นนะฮะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ทุกคนก็ตั้งใจที่ช่วยบริษัทก็ภาพอาจจะเห็นในสื่อหลายๆกิจกรรมนะฮะ
ก็เป็นการหาทางออกหลากหลายรูปแบบและกลายเป็นว่าตอนนี้ปาท่องโก๋กลายเป็นสัญลักษณ์ของการบินไทยไปแล้วนะคะแต่กัปตันคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่น่าสนใจไหมคะ
ครับ ก็ เราชื่นชมว่าแนวคิดของท่านดีๆท่านใหม่เนี่ย คือท่านแสดงให้เห็นว่าพนักงานเนี่ยต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆทำปาท่องโก๋ขายพนักงานนักบินก็ไปทอดปาท่องโก๋นะฮะอันนี้เป็นภาพที่ผมคิดว่าก็สร้าง การเป็นเลือดนักสู้แต่ว่าถามว่ากิจกรรมเหล่านี้มันจะทำให้สายการบินกลับมาฟื้นตัวหรือเปล่าเนี่ยถ้าเทียบกับเม็ดเงินนะฮะ อย่างบริษัทสายการบินเนี่ยแต่สายการบินรายได้ประมาณ 2-3 แสนล้านต่อปีนะฮะจริงๆแล้วสายการบินถ้าจะกลับมามีอะไรต้องกลับไปบิน ข้อจำกัดของมันคือ การที่ยังไม่เปิดประเทศเส้นทางบินระหว่างประเทศเนี่ยที่มันทำรายได้ให้เราเนี่ยปีประมาณทั้ง200,000 ล้าน นะครับทุกสายการบินนะฮะ มูลค่าทั้งอุตสาหกรรมตัวที่เป็นสายการบินประมาณทั้ง300,000 แต่ว่าการบินระหว่างประเทศเนี่ยมีมูลค่าประมาณสัก200,000 ล้าน
ค่ะรายได้หลักมาจากการท่องเที่ยวได้บินไปรับนักท่องเที่ยวจากนานาประเทศมาเยือนประเทศไทยนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องชะงักไป
ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็คือการสะดุดจริงๆของอุตสาหกรรมการบิน
เราจะเห็นภาพเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมันจะชัดขึ้นฮะสมัยก่อนเราคิดว่าสายการบินเป็นแค่สายการบิน แต่ตอนนี้พอเราตัดวงจรที่ว่าไม่มีการบินเนี่ยเราพบว่าอุตสาหกรรมการบินเนี่ยมันไปส่งผลกระทบถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวบริการสุขภาพ นะครับทุกสายการบินเนี่ยมันจะมีเม็ดเงินที่เข้ามาอาจจะการบินในแค่300,000 ล้านแต่ในภาคของการท่องเที่ยวและภาคบริการต่างๆเนี่ยรวมไปแล้วมูลค่าประมาณทั้ง3 ล้านล้าน นะครับมัน10 เท่านะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการถ้าเราไม่ฟื้นสายการบินเนี่ยโอกาสที่ supply chain ต่อไปเงินมันไม่หมุนไปนะฮะไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลต้องหันมาให้ความสนใจ ครับสมาคมก็เคยทำสัมมนานะครับร่วมกับทางวุฒิสมาชิกนะครับในคณะกรรมาธิการคมนาคมเราทำเรื่องนี้เพราะว่าเราเห็นว่าอุตสาหกรรมจะฟื้นได้เนี่ยต้องมีบุคลากร นะครับตอนนี้ภาพที่เราเห็นเนี่ยบางสายการบินก็เริ่มเลิกจ้างพนักงาน เพราะว่าเขาเนี่ยไปขอซอฟท์โลนจากรัฐบาลอย่างเงี้ย มันก็เนิ่นนานนะครับตอนไปขอมี8สายตอนนี้เหลือแค่7บอกที่ผมบอกว่าเขาเลิกกิจการแล้ว1นะครับทีนี้เราก็อยากเห็นรัฐบาลนะฮะให้
ค่ะ
ให้ ความสำคัญกับตัวของการฟื้นกิจการการบิน เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดแรกนะครับที่ทำให้เกิดการเดินทางการท่องเที่ยว
หมายถึงในภาพรวมทั้งอุตสาหกรรมไม่ใช่แต่เฉพาะการบินไทยเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
แล้วพอจะมีคำตอบหรือว่าถ้าระดมสมองช่วยรัฐบาลคิดนะคะ
ครับ
ทางกัปตันหลังจากที่ได้คุยด้วยกันแล้วเนี่ยค่ะกับเพื่อนๆนักบินด้วยกันคิดว่าทางออกที่พอจะเริ่มเห็นว่าน่าจะทำได้เนี่ยคืออะไรคะ
ครับ คือต้องเริ่มเปิดบินก่อน คือ
ให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาบ้าง
ตอนนี้ถามว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าไม่มีการทดลองการเปิดบินเนี่ย จะไม่เกิดความมั่นใจ เราเคยฟังกรณีของระยองพอเริ่มมีติดทุกคนจะกลัวหมดแต่ถ้าเกิดเรามีการเปิด ผมใช้ทฤษฎีว่า sandbox ก็คือเหมือนกระบะทราย เราทำการทดลองในจุดที่มันมีการจำกัด อย่างตอนนี้รัฐบาลพูดถึง ภูเก็ตโมเดลการรับท่องเที่ยวไปอยู่ในจุดที่เขาสามารถจะควบคุมได้เพราะมีลักษณะเป็นเกาะอันนี้ผมก็เห็นว่าอันนี้จะเป็นจุดเริ่มของการเปิดประเทศ และตอนนี้ผมคิดว่าเป็นโอกาสสำคัญของประเทศเนื่องจากการบินเนี่ย ตอนนี้จุดที่ผู้โดยสารสมมติจากยุโรปหรือจาก ออสเตรเลียจะมาเนี่ยถ้ามาเอเชียถ้ามาจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยเขาคงเลือกมาที่เดียว ตอนนี้ใครจะสามารถช่วงชิงความได้เปรียบถูกไหมฮะอาทิตย์ที่แล้วเราได้ยินข่าวสิงคโปร์เริ่มเปิดเดินทางกับฮ่องกง อย่างเงี้ยเป็นจุดที่เขาต้องเริ่มเดินแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรัฐบาลเราเนี่ยอยากจะทำให้เราเกิดการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะต้องมาทดลองทำอย่างนี้นะครับโดยก็มีมาตรการที่เข้มข้นเหมือนเดิมคือธุรกิจการบินเนี่ยนะฮะเราเห็นภาพอาจจะเห็นว่านักท่องเที่ยว
ค่ะ
40 ล้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยไป tracking นะฮะไปดูว่าจริงๆแล้วเป็นนักท่องเที่ยวจากไหน ก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวในเอเชียเนี่ยเป็นประมาณสัก 8-90% นะครับผู้โดยสารจากยุโรปก็ไม่ถึง 10% เพราะฉะนั้น เมื่อในเอเชียเราเนี่ยสามารถควบคุมโรคได้ดีกว่าเนี่ยผมก็มองว่าการฟื้นตัวในระหว่างประเทศในเอเชียด้วยกันเนี่ย มันก็สามารถทำให้การท่องเที่ยวของไทยฟื้นแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเราอย่างจีนอย่างเงี้ย คือสิงคโปร์ก็พยายามจะไปทำ ในการที่จะทำ Travel Bubble กับจีน เพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้ถ้าทางรัฐบาลทางกระทรวงการต่างประเทศฮะ ให้ความสำคัญ แล้วก็เริ่ม เจรจา ครับเราจะเห็นภาพนี้มันชัดขึ้น
มีตัวอย่างจากประเทศอื่นๆที่กัปตันสนองได้ติดตามไหมคะ
นิวซีแลนด์กับออสเตรเลียเขาก็ทำ Travel Bubble กัน
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้ข้อจำกัดมันคือการที่ต้องไปกักตัว 14 วัน อย่างฮ่องกงกับสิงคโปร์ที่เขาทำเนี่ยคือเขาเป็น home quarantine ก็ไป quarantine ที่บ้าน ก็เขาก็จะไม่รู้สึกว่าต้องมาถูกกักตัวไม่ได้เสียเวลานะครับทีนี้การที่ผู้โดยสารเข้ามาแล้วเนี่ยจริงๆเราอยากรู้ว่าเขาไปไหน มันก็เดี๋ยวนี้นอกจาก การติดตามผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถทำได้แล้ว อย่างคนจีนเนี่ยเขาใช้ WeChat แล้วเขาก็เริ่มเดินทางเขาก็จะมีการ tracking ผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ มันจะมีแอปอีกตัวชื่อว่า WeGo WeGo เนี่ยถ้าไปประเทศไหนมันจะเป็น WeGo อย่างเช่นถ้าจะมาประเทศไทยอาจจะใช้เป็น WeGo Thailand อย่างเงี้ย เราก็ tracking ตั้งแต่ต้นทางเลยก็ได้ ว่าช่วงก่อนมาขึ้นเครื่องเนี่ยสมมติ 72 ชั่วโมงการเดินทางเขาเป็นยังไงเรื่องนี้ผมว่าน่าจะเข้าไปคุยพอเข้ามาเมืองไทย เราก็แทนที่จะต้องไปเสียเงินหรือไปทำอุปกรณ์อะไรที่ไปติดตามท่องเที่ยว ก็สามารถ tracking ผ่านระบบแบบนี้ได้
ทีนี้พอหัวหน้าครอบครัวและภรรยาซึ่งอาจจะเป็นพนักงานต้อนรับ
ครับ
กำลังมีปัญหาเนี่ยค่ะก็คงจะต้องปรับตัวกันอย่างหนัก
ครับ
เคยคุยกันแล้วต้องตัดสินใจ ทิ้งอาชีพหรือว่าเลิกทำอาชีพนี้กันเยอะไหมคะ
คือสายการบินในประเทศเนี่ยตอนนี้มีประมาณ8สายการบินใหญ่นะฮะ สายการบินที่ตั้งมานานแล้วเนี่ยก็จะมี2สายการบินก็คือบางกอกแอร์เวย์กับไทยแอร์เวย์ทีนี้พอสายการบินที่กลุ่มที่ตั้งมานานแล้วเนี่ย ก็จะมีอายุของพนักงานสูงอันนี้การตัดสินใจในการออกจากอาชีพเพราะว่าโควิดเนี่ยมันใช้เวลาหลายปี มันก็มีโปรแกรมต่างๆที่บริษัทพยายามจะดีไซน์มาบางกอกแอร์ก็ทำโปรแกรมให้ Leave Without Pay ไปแล้วก็มีการให้ ชดเชยในการที่กรณีที่เขาต้องการที่ยุติอาชีพการบินไทยก็วันนี้ผมตามข่าวก็ทราบว่าวันนี้ก็มีการออกแผนนะครับเป็น mutual separate plan นะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีพนักงานส่วนหนึ่งผมเข้าใจว่าเขาจะตัดสินใจในอนาคตของเขาเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าการบินไทยอยู่ในแผนเนี่ยมันจะเป็นไงต่อ คนที่อาจจะเหนื่อยแล้วกับ เหมือนวิกฤตครั้งนี้อาจจะตัดสินใจได้
ค่ะคือกลุ่มคนที่ผ่านการทำงานมาพักใหญ่แล้ว
นะครับ ถูกครับ มีความพร้อม
กลุ่ม ที่อาวุโสกว่าเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจออกจาก
ใช่ ผ่อนบ้านผ่อนรถแล้ว
อุตสาหกรรมไปเลย
ใช่ฮะลูกก็เรียนจบแล้ว
ค่ะ
มีเงินเก็บจำนวนหนึ่งนะครับแต่อีกกลุ่มที่ผมพูดถึงก็คืออาจจะเป็นกลุ่มสายบินที่เพิ่งตั้งใหม่ใน10 ปีเรามีสายบินเกิดขึ้นเยอะมากนะฮะ ในไม่ว่าจะเป็น นกสกู๊ตนี่ก็ปิดไปแล้วนะครับไทยเวียดเจ็ตนะฮะมีไทยไลออนแอร์อย่างเงี้ยคือสายบินที่มีอายุน้อยๆเนี่ยพนักงานเนี่ยก็จะอายุน้อย แล้วก็เรานึกถึงคนเพิ่งเข้าทำงานอายุงานแค่ 5-10 ปีเนี่ย โอกาสจะผ่อนบ้านหมด ก็อาจจะยังถูกไหมฮะทุกนี้จะมีภาระ อันนี้ผมถึงอยากให้รัฐบาลหรือว่าการรักษางานเขาไว้เนี่ย ในธุรกิจสายบินเนี่ยตอนนี้เมื่อบินไม่ได้เนี่ยบางสายบินเขาเริ่มปรับตัว ก็อาจจะมีไปทำอย่างอื่นอาจจะได้ค่าตอบแทนน้อยลงแต่ว่าเขาก็ยังมีงานทำ นะฮะพอเมื่อธุรกิจมันกลับมาดีเนี่ย เขาไม่ต้องฝึกคนใหม่ กลับไปใช้งานคนที่เขาเคยจ้างไว้แล้วก็กลับมาบินได้เลย
ค่ะ
ก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้น
คือทักษะของความเป็นนักบินเป็นกัปตันเป็นพนักงานต้อนรับเนี่ยไม่เชยใช่ไหมคะถึงแม้ว่าสมมติว่าในอนาคตโควิดก็จะหายไปอีกสัก2ปี3ปีทักษะเดิมๆเนี่ยยังใช้ในวงการได้แน่ๆ
นะฮะ คือถ้าเรื่องการบินเนี่ยอย่างนักบินเนี่ยผมมองว่าเขาได้ใช้แน่เพราะว่ามันต้องมีกติกาว่าการที่แต่ละเดือนหรือ3เดือนเนี่ยต้องมีการเข้าไปฝึกต่างๆนะครับแต่ขณะที่เดียวกันเนี่ยทักษะของลูกเรือเนี่ยมันเป็นทักษะเรื่องภาษาอะไรมันอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วนะครับทักษะการให้บริการทัศนคติต่างๆจริงๆลูกเรือมีความหลากหลายมากกว่านะ นักบินเนี่ยเขาคัดเรื่องบินใช่ไหมฮะ อาจจะไปทำอย่างอื่น second job หรือว่างานอื่นเราอาจจะไม่ถนัดอย่างลูกเรือเนี่ยผมเห็นแล้วอย่างเช่น อย่างการบินไทยเขาทำเนี่ยมีการบริการภาคพื้นเนี่ยลูกเรือไปทำได้ดี เพราะว่ามันก็ใช้ทักษะคล้ายๆกันกับการที่ไปบิน
ค่ะ
ไปร้านอาหารก็มีลูกเรือไปช่วยอย่างเงี้ยเขาก็ทำได้นะคือผมมองว่า สายบินในไทยเนี่ยไม่มีใครที่ทำ เที่ยวบินขนส่งสินค้าแบบจริงจังนะครับมีปัจจุบันก็มีสายบินเคมาย ที่ใช้เครื่อง737ที่เขาก็บินตอนนี้ไม่รับผลกระทบนะฮะ ปรากฏว่าอย่างเราพูดถึง โคเรียนแอร์เนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ได้รับผลกระทบมากเนื่องจากธุรกิจเขาเนี่ยนอกจากขนคนแล้วเขาขนของด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่คนไม่ดีแต่ของเนี่ยยังต้องอุปโภคบริโภคมีการส่งสินค้ากันอยู่ตลอด นั้นธุรกิจเขาไม่รับผลกระทบมากมันมีไม่กี่สายบินที่รอดจากวิกฤตนี้นะฮะ
ซึ่งการบินไทยทำอยู่แล้วไหมคะ
เพราะ การบินไทยเนี่ยขนของคือขนไปกับเครื่องบินผู้โดยสาร แต่ยังไม่มีเที่ยวบินที่มีการขนของโดยเฉพาะเคยเปิดเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่ว่าตอนนั้นไม่ประสบความสำเร็จ
ภาวะแบบนี้ที่เชื่อว่าคนในวงการคงไม่คาดคิดนะคะว่าจะเจอแรงกระแทกขนาดนี้จากโควิด
ครับ
-19 แล้วอยู่ๆอุตสาหกรรมการบินเนี่ยต้องปรับต้องหยุดชะงักไปเลยแบบนี้ค่ะกัปตันกำลังรู้สึกว่าคนในวงการเนี่ยควรจะต้องเตรียมพร้อมปรับตัวปรับใจกันอย่างไรคะเพราะว่าจริงๆเอาเข้าจริงๆจะกลับมาเหมือนเดิม
ครับ
100% หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสหรือเปล่านะคะ
ครับก็เป็นบทเรียนสำคัญนะฮะ ทั้งที่คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมมานานหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มเข้าตอนนี้ผมว่าก็ต้องไปวางแผนการใช้ชีวิตว่าวันหนึ่งเราอาจจะสูญเสียอาชีพได้ วันนี้เราก็ควรจะไม่ประมาท การใช้จ่ายต่างๆอย่างที่ผมบอกโครงสร้างเงินเดือนมันเป็นอย่างเช่น มีส่วนของเบี้ยเลี้ยงมาด้วยบางทีเราเอาไปผ่อนบ้านอะไรเราก็เอาเบี้ยเลี้ยงมารวมวันหนึ่งเราหยุดบินปุ๊บพอเบี้ยเลี้ยงหายไปเนี่ย ก็ไม่มีเงินที่จะไปส่งในส่วนที่เป็นหนี้อย่างนี้อาจจะต้องมาพิจารณาใหม่ว่าเงินที่ควรจะใช้เนี่ยมันจะอยู่จำกัดอยู่อาจจะเป็นแค่ส่วนของเงินเดือนอะไรอย่างนี้นะฮะเพื่อให้มันเกิด ความมั่นใจว่าสมมติถ้าต้องหยุดบินไปสักหลายๆเดือนเนี่ยเราจะไม่ได้รับผลกระทบนะฮะผมพยายามพูดถึงเรื่องการที่จะรักษางานของบุคลากรด้านการบินไม่ได้พูดเฉพาะนักบินนะฮะ ช่างหรือว่าลูกเรือ เราสามารถหาทางออกนะครับถ้าคือบางบริษัทเนี่ยใช้วิธีแค่ว่าพอลดเที่ยวบินก็จะตัดคนเลยอันนี้มันก็จะกลายเป็นปัญหาของภาคสังคม ถูกไหมฮะเพราะว่าคนตกงาน ก็มีความเดือดร้อน ก็ที่ผมบอกอ่ะมันจะ1คนเนี่ยอาจจะมีครอบครัวอย่างน้อย3คนนะสมมติ standard ของคนไทยก็1มีภรรยา 1แล้วมีลูก2อย่างนี้ฮะอันนี้ก็คือกลายว่าเราก็ผลักภาระไปขณะที่มันจะมีมุมที่สามารถลดรายได้
พ่อแม่ลูก ค่ะ
หมายความว่าเขายอมสมมติบางกลุ่มอาชีพเขายอมลดรายได้เพื่อรักษางานไว้เนี่ยอันนี้อยากให้สายการบินต่างเนี่ยมองเป็น option ไว้ ว่าจริงๆแล้ววันหนึ่งถ้าธุรกิจมันกลับมาเนี่ย เราก็สามารถที่จะกลับไปบินได้เลยเพราะว่าคนยังครบอ่ะแล้วรายจ่ายจริงเราก็จ่ายลดได้นะเพราะว่าเขายอมลดเงินเดือนแล้ว สมมตินักบินง่ายๆเคยจ่าย100 บาท วันนี้สมมติว่าต้องการที่จะลดนักบินครึ่งหนึ่งนักบินบอกงั้นผมขอรับ50 บาท จริงๆแล้ว
แต่ทางสายการบินอาจจะบอกว่าผมก็ไม่มีรายได้เหมือนกันหมายถึงผู้บริหารก็อาจจะบอกว่ามันก็ไม่มีรายได้เหมือนกัน
ใช่ ก็ต้องดูว่าสมมุติเขาจะบินกี่ลำเขาจะมีค่าใช้จ่ายของนักบินมันต้องมี budget อยู่แล้วถูกไหมครับ เมื่อเราอยู่ร้านอาหารเราอยากจะจ้างพ่อครัวเราขายดีเราจะมีพ่อครัว3คนนี้ผมขายไม่ดีเลย ขอจ้างพ่อครัวแค่คนเดียว แต่พ่อครัวว่าผมขออยู่ด้วยกัน3คนเลยแต่ผมรับเงินเดือนเท่าคนเดียว เรามีพ่อครัวทั้ง3คนแล้วเขาก็จ่ายเท่าเดิมได้จ่ายแค่ราคาคนเดียว
ก็คือพยายามรักษาคนไว้ก่อนนะคะ
แล้ววันหนึ่งพอลูกค้ากลับมา เราก็เริ่มธุรกิจต่อได้เลย
ถ้ามองไปยังคนรุ่นใหม่ค่ะขณะนี้ก็อาจจะมีคนที่รอคิวด้วยความฝันเพราะเป็นอาชีพในฝันของคนจำนวนมากนะคะพยายามที่จะเข้าวิทยาลัยการบินสถาบันการฝึกการบินต่างๆรวมถึงการเป็นพนักงานเป็นลูกเรือ
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
อยากจะบอกอะไรกับคนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวเนี่ยค่ะช่วงระดับมหาวิทยาลัยนี่แหละ
ฮะ
แล้วก็กำลังเทรนเพื่อที่จะฝึกเป็นนักบิน
ก็
หรือว่าเป็นพนักงานต้อนรับนะคะ
ตอนนี้มันเป็นจุดต่ำสุดของวิชาชีพด้านการบินนะฮะผมคิดว่าคนที่จะเข้ามาช่วงนี้ ต้องไปเจออย่างเช่นสมมติเขาเปิดรับสมัครใหม่ต้องไปเจอคนที่เขา มีประสบการณ์นะที่เขาถูกเลิกจ้างมาอย่างเงี้ย การแข่งขันมันสูงมากผมยังไม่แนะนำว่าคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะครับคิดว่า
หมายถึงแนะนำให้เปลี่ยนสาย
คือการบินเนี่ย
อาชีพเรียนไปเลยหรือเปล่าคะ
เราไปเรียนเนี่ยมันจะต้องเสียเงินเรียนถูกไหมอย่างนักบินเนี่ย2.5 ล้าน เสร็จแล้วพอเราไม่ได้บินมันก็ขาดความชำนาญ มันไม่มีความต่อเนื่องเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเรียนตอนที่มันตกต่ำเนี่ยผมว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ จบมาจะโอกาสได้งานก็น้อย นี่สายการบินเนี่ยนักเรียนจบใหม่เนี่ยชั่วโมงแค่200ชั่วโมงนะฮะ เวลาสายการบินเขาตั้ง ประกาศออกประกาศแล้วรับสมัครนักบินเนี่ยเขารู้ว่ามีนักบินที่มีประสบการณ์ในตลาดตอนนี้มีคนที่มีใบอนุญาตอยู่ประมาณสักเกือบ1,000 คนนะฮะ ทีนี้เขาก็ตั้งชั่วโมงสูงๆไว้ แล้วเขาบอกว่าคุณสมบัติต้องมีชั่วโมงบิน500ชั่วโมง อย่างเงี้ย เราจบมามีใบอนุญาตจริงแต่เราสมัครงานไม่ได้
ค่ะเอาละค่ะทั้งหมดก็คือมุมมองจากกัปตันสนองมิ่งเจริญนายกสมาคมนักบินไทยกับการเร่งปรับตัวของผู้บริหารสายการบินต่างๆในช่วงเวลานี้นะคะเพื่อที่จะรักษาคนไว้คนที่มีทักษะและระยะยาวก็คงจะต้องปรับตัวกันเพื่อที่จะฝ่าความท้าทายที่เกิดขึ้นจากวิกฤตโควิด -19 ค่ะวันนี้ขอบพระคุณกัปตันมากค่ะ
ครับยินดีครับ
และทั้งหมดก็คือทันโลกกับ Thai PBS World สำหรับวันนี้ค่ะสำหรับช่วงนี้ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ